สวัสดีครับพี่ๆวันนี้อากาศร้อนมากๆเลย ร้อนถึงขั้นพี่บีหนึ่งผู้แสนดีตกมัน วิ่งพล่านไปทั่วบ้าน รังควานแม้กระทั่งพี่บีสองผู้เรียบร้อยแสนดีรักสันโดษเหมือนผ้าพับไว้คล้ายๆพระนอกเครื่องแบบ หาเรื่องวางมวยกับพี่ไทเกอร์จอมพลังแต่ขาหลังยังไม่หายเจ็บดี จึงถูกพี่บีหนึ่งตะปบไปหลายฉาด แต่เจ้าก็ยังสามารถโต้ตอบได้ทันท่วงทีทุ่มทับจับหัก เอาคืนได้โดยไม่เสียรูปมวย อากาศร้อนแบบนี้ทำให้คนหงุดหงิดงุนง่านแม้แต่แมวในบ้านยังเสียสติคำพระท่านว่าสติมาปัญญาเกิดสติเตลิดจะเกิดปัญหาโกรธคือโง่โมโหคือบ้าไม่โกรธดีกว่าจะได้ไม่บ้าไม่โง่ งานนี้ต้องให้น้องส้มจิ๋วไปดึงสติพี่เบนหนึ่งกลับมาเป็นพี่ชายที่แสนดี ไม่เสียสติตามอากาศร้อน ถึงแม้อากาศจะร้อนขนาดไหนขอให้ทุกท่านรักษาอุณหภูมิหัวใจอย่าให้ร้อนไปตามสภาพอากาศนะครับ